สวัสดีค่ะแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ พาชม วิธีทำค้างแตง ค้างถั่วง่ายๆนะ อันนี้เป็นค้างแตงค้างถั่วที่ทำเอาไว้แบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนี่แค่ อันนี้ก็คือลงทุนศูนย์บาท นั่นหมายความว่า มันมีไม้อยู่ในสวนอยู่แล้ว ไม้ตามหัวไร่ปลายนาเนี่ย นะคะอันที่เห็นเล็กๆอย่างจะเป็นระแนงไม้ ก็ตัดมา ไม้ไผ่ อันเล็กๆเนี่ย ถ้าไปซื้อก็ราคาไม่แพงนะแบบเนี้ย ก็เอามาทำค้างแตงร้านแตงร้านถั่วเนี่ยมีถั่วด้วย มีแตงด้วยทำง่ายๆนะ ทำไม่ยาก เอาไปทำ ร้านอย่างอื่นก็ได้นะคะไม่ว่าจะปลูกอะไรก็ตามที่เป็นประเภทเถาเถา ที่มันเลื้อยได้น่ะ นี่พาชม ถ้าใครมีไม้นะไม่ต้องลงทุนนะคะ ลงทุนไม่มากก็สามารถที่จะทำ ค้างแตงได้เนี่ย อีกสักหน่อยแตงก็จะเลื้อยขึ้นนี่กำลังจะเป็นดอกแล้วนะ ก็จะเลื้อยขึ้นมาตามเนี่ยเนี่ย แตงก็จะปลูกสอง ในเนี้ย หนึ่งค้างเนี่ยที่บ้านเรียกค้างนะ ที่อื่นอาจจะเรียกร้านก็ได้ก็คือข้างนี้ก็แตงทำเป็นหลุมเป็นแถวไปนี่ก็เป็นหลุมเป็นแถวแล้วก็ ปักไม้ข้างล่าง ปักไม้ข้างล่าง แล้วก็เอาขึ้นมาไขว้กันแบบนี้ แล้วก็ใช้ลำไม้ไผ่ตรงกลางมัดเนี่ย จะอยู่แน่นเลยนะคะข้างล่างก็ประคองไว้เนี่ย ให้ดู แถวนี้จะมัดไม้ข้างล่างสองอันเพื่อให้แข็งแรง เดี๋ยวกลับมาดูแถวนี้แถวนี้นี่มัดอันเดียวก็ได้นะคะแต่ละข้างข้าง มัดอันเดียว สรุปแล้วเขาเรียกว่าคานนะใช้ไม้สาม สามอันหนึ่งสองสามที่เป็นคานนะคะยึดแล้วก็ที่เหลือก็ตั้งตามความเหมาะสมเราก็ห่างประมาณคืบ คืบกว่าๆสองคืบ ห่างหนึ่งศอกก็ได้นะคะแต่ว่าที่นี่ไม้เยอะก็เลย สามารถทำแบบแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวพาชม มีต้นดอกไม้ขึ้นด้วยนะ มีต้นดอกไม้ขึ้นด้วย ใครชอบก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ไปทำดู เนี่ยพาเดินดู มันหาง่ายแถวบ้านไม้เนี่ย เห็นไหมคะทุกคน
โอ้มาถ่ายแล้วบ่
ค่ะ <laughs> เขาถามมาถ่ายรูปอะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นแบบทำง่ายๆนะ ลงทุนแค่ศูนย์บาทเองทำค้างแตง ก็แค่ใช้ไม้ปักๆ อันนี้แบบทำพอได้กินมันเหลือนะคะ เลยทำ แล้วก็ รดน้ำวันละครั้งแค่นั้นเองนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ